สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าวันนี้นะครับได้มีอาหารนะครับผลไม้ให้ มาให้น้องไอดานะครับน้องไอดานะครับวันนี้นะครับตอนเช้าวันนี้นะครับผลไม้ของเรานะครับมีผลไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับวันนี้นะครับที่แบ่งปันมาจากน้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับวันนี้นะครับก็มาให้น้องไอดาด้วยนะครับเพราะว่าน้องก็ไม่ค่อยได้กินผลไม้หวานๆสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็อยากให้น้องช้างที่ยังไม่ได้กินผลไม้หวานๆนะครับได้กินของผลไม้หวานๆด้วยนะครับวันนี้ครับก็แบ่งจากของน้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับที่ อยู่ที่กักตัวนะครับวันนี้ก็มาแบ่งให้น้องไอด้ากินนะครับจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ใจบุญที่มอบคะแนนให้เรานะครับเป็นค่าอาหารเนาะเป็นค่าอาหารให้น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับแต่วันนี้เราแบ่งปันมาให้น้องได้กินด้วยนะครับวันนี้เนาะเป็นผลไม้หวานๆนะครับนู่นนะครับเป็นผลไม้หวานๆนะครับน้องช้างจะได้กินนะครับเป็นอ้อยด้วยนะครับเป็นกล้วยด้วยเนาะแล้วก็มีแตงกวาด้วยนะครับปะปนกันไปหลายอย่างเลยนะครับวันนี้เนาะเป็นของที่น้องช้าง <coughs> กินแล้วก็จะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะครับน้องไอด้าสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวยๆลูกสวัสดีครับสวยๆว่าไงสวัสดีจ้า โอ้ยเก่งมากเก่งมากเลยนะครับให้กินเลยจ้าให้กินเลยนะครับน้องไอด้าได้กินเลยจ้ากินอย่างสบายใจเลยลูกกินอย่างสบายใจเลยนะครับเป็นผลไม้หวานๆนะครับเป็นผลไม้หวานๆเนาะ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเนาะได้มอบคะแนนให้น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับได้มีผลไม้หวานๆนะครับแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนช้างด้วยกันได้กินด้วยนะครับเราก็มีความยินดีมากๆเลยนะครับน้องช้างได้กินด้วยเนาะมีหลายๆท่านเลยนะครับที่มอบคะแนนให้เราเมื่อวานนะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณจากใจควานอ่อนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับที่มอบคะแนนไว้เป็นผลไม้นะครับเป็นผลไม้ให้น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับและอีกส่วนหนึ่งเราก็แบ่งปันให้น้องตัวเล็กของเราด้วยนะครับคือน้องไอด้าเนาะน้องไอด้านะครับน้องก็เป็นช้างอยู่ในศูนย์คชศึกษานะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้กินผลไม้หวานๆสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ได้มี โอกาสดีนะครับโอกาสดีที่ควานอ่อนได้พาผลไม้หวานๆนะครับและอ้อยด้วยนะครับได้ให้น้องได้กินของหวานๆด้วยเนาะน้องก็จะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอให้ครอบครัวของทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็สมมาตรปรารถนานะครับร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับเจริญในหน้าที่การงานครับขอบคุณมากเลยนะครับเมื่อวานก็มีหลายท่านเลยนะครับเมื่อวานเนาะมีพี่วีนาถนะครับมีพี่ขวัญใจนะครับพี่หญิงนะครับแล้วก็พี่ลินลินนะครับแล้วก็พี่คนที่สาเนาะ แล้วก็ของคุณพี่คนดอยด้วยนะครับเมื่อวานเนาะขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เมตตานะครับให้น้องช้างนะครับ ที่ไม่ค่อยได้กินผลไม้หวานๆนะครับได้กินนะครับขอบคุณมากเลยเนาะขอบคุณจากใจจริงๆครับเดี๋ยวให้น้องไอด้ากินก่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นพลายนำโชคกินต่อนะครับผมมีอ้อยด้วยนะครับมีอ้อยด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีอ้อยด้วยเนาะ
สามมัดนะครับคนละสามมัดนะครับสายลำโจ้กับน้องไอด้านะครับคนละสามมัดเร็วโยน วางไว้ตรงนั้น
โอเคนะครับวางไว้ให้น้องกินเลยนะครับอ้อยนะครับวางไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวน้องก็จะเก็บกินเองนะครับ
ให้พลายนำโชคดีสามมัดนะครับ
อ้อยสามมัดนะครับอ้อยสามมัดนะครับเพราะพลายนำโชคก็อ้อยสามมัดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีกล้วยด้วยนะครับให้พลายนำโชคด้วยเนาะน้องไอด้าก็กินแตงโมด้วยนะครับน้องไอด้านะครับกินกับเข่งเลยนะครับน้องก็ยืนกินอย่างสบายใจเลยนะครับน้องตัวเล็กของเรานะครับสงสัยหิวนะครับอ้อยไว้กินเลยนะครับลูกเอาไว้กินเลยนะครับเอาอ้อยสามมัดนะครับที่พ่อพ่อแม่ FC ใจบุญนะครับได้มอบคะแนนให้เรานะครับส่วนหนึ่งเราก็แบ่งปันให้น้องได้กินด้วยเนาะเราก็ดีใจมากเลยนะครับได้มอบคะแนนแล้วก็มอบอ้อยนะครับ ให้น้องและผลไม้ให้น้องได้กินนะครับเราก็ขอขอบคุณทุกๆคะแนนขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ใจบุญทุกๆท่านนะครับที่ได้มอบคะแนนให้เราเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนาะเป็นของน้องลักกี้นะครับแล้วก็แบ่งปันให้น้องไอด้ากับพลายนำโชคกินด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูพลายนำโชคต่อเลยนะครับ
ก็มาถึงพลายนำโชคแล้วนะครับตอนนี้นะครับมาดูพลายนำโชคนะครับมีอาหารให้น้องพลายนำโชคนะครับอันนี้นะครับพ่อควานของพลายนำโชคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพลายนำโชคสวัสดีครับโอ้สวัสดีสวัสดีรูปโลเลยนะครับพลายนำโชคนะครับอาปากกินกับปากเลยนะครับพ่อควานให้กินกับปากเลยเนาะพลายนำโชคนะครับ อร่อยหรือเปล่าครับพลายนำโชคอร่อยมากเลยนะครับได้กินของหวานๆนะครับวันนี้เนาะ ก็เป็นของที่พ่อพ่อแม่สีได้มอบคะแนนมาให้นะครับเป็นผลไม้จากน้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับเราก็แบ่งปันมาให้พลายนำโชคกับน้องไอด้าด้วยนะครับมาดูพลายนำโชคของเรานะครับดูนะครับกินกับปากเลยนะครับพ่อควานเขาให้กินกับปากเลยนะครับพลายนำโชคนะครับแล้วก็มีอ้อยด้วยนะครับมีอ้อยด้วยนะครับเอาอ้อยไปเลยนะครับพ่อควานอ้อยไปเลยนะครับแบกไปให้นะครับควานอ่อนคงเข้าใกล้ไม่ได้นะครับไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับเพราะเป็นช้างงาก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับเท่าไหร่นะครับกินเลยครับพลายนำโชคกินอร่อยเลยนะครับวันนี้นะครับมีของหวานๆนะครับมีของหวานๆนะครับว่าน้องยังไม่ค่อยได้กินของหวานสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ดีใจมากเลยนะครับได้ แบ่งปันนะครับผลไม้หวานๆให้พลายนำโชคกินด้วยนะครับวันนี้นะครับดีใจมากเลยเนาะ เป็นคะแนนที่พ่อพ่อแม่สีใจบุญนะครับได้มอบคะแนนให้น้องทองเงินกับน้องลักกี้นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็แบ่งเป็นผลไม้ให้พลายนำโชคกับน้องไอดากินด้วยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับที่มอบให้เรานะครับขอให้ครอบครัวของทุกๆท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับเจริญในหน้าที่การงานครับเงินไหลกองทองไหลมาหาท่านเยอะๆนะครับ ที่เมตตาน้องลักกี้นะครับและก็ได้แบ่งปันอาหารนะครับให้พลายนำโชคกับน้องไอด้ากินด้วยเนาะเพราะว่าสองช้างสองเชือกนี้ก็ไม่ค่อยได้กินผลไม้หวานๆสักเท่าไหร่นะครับก็ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์ครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เมตตาน้องลักกี้นะครับและน้องลักกี้ก็ได้แบ่งปันให้พลายนำโชคกับน้องไอด้ากินด้วยนะครับวันนี้เนาะก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณครับ